สรุปดราม่าต้าเหนิงโดนทัวร์จีนถล่มปมรีทวิตวิจารณ์วัคซีน แค่เจ้าตัวนะครับรีทวิตรัวๆก็กลายเป็นประเด็นดราม่าข้ามประเทศทันทีนะครับจนต้องมุด VPN ทัวร์มาลงทีเดียวนะสำหรับนางแบบและนักแสดงสาวต้าเหนิงนะครับ โดยเพจดังอย่างโคนีออฟปิดได้สรุปเรื่องราวเอาไว้ดังนี้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลตรงนี้ไว้เลยนะครับต้าเหนิงเนี่ยเป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีแฟนคลับจีนติดตามไม่น้อยเลยทีเดียวนะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยที่จีนเนี่ยเขาบล็อกโซเชียลมีเดียหลายตัวนะครับเพื่อไม่ให้ประชาชนได้ใช้รวมถึง Twitter แต่ก็มีคนจีนจำนวนมากนะที่ติดตั้งแอปตัวนี้เพื่อมุด VPN มาเล่น Twitter แต่เมื่อแฟนคลับจีนของต้าเหนิงนะครับพอเห็น Twitter นะครับที่ต้าเหนิงเนี่ยรีทวิตมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เกิดความไม่พอใจเพราะมองว่าต้าเหนิงและคนไทยไม่เชื่อมั่นในวัคซีนซีโนแวคของจีนที่รัฐบาลไทยนำเข้ามาใช้อยู่ในตอนนี้จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก่อนที่เรื่องราวจะลุกลามบานปลายต้าเหนิงก็ทวิตขอโทษและชี้แจงต่อแฟนคลับจีนว่าข้อความที่เธอรีทวิตเหล่านั้นเธอพูดถึงทางเลือกของวัคซีนในไทยซึ่งหลายคนเข้าใจเธอผิดเธอแค่ต้องการจะสะท้อนถึงสถานการณ์ปัจจุบันของไทยในการกระจายวัคซีนเธออยากให้ไทยมีวัคซีนเพียงพอสำหรับทุกคนในประเทศและมีความหลากหลายของวัคซีนอย่างสมเหตุสมผล โดยเธอบอกว่าเธอเคารพบุคลากรทางแพทย์ทั่วโลกที่ทุ่มเทผลิตวัคซีนทุกประเภททุกแบรนด์เพื่อช่วยให้คนทั่วโลกได้กลับมาใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมอีกครั้งขอโทษนะถ้าข้อความเหล่านั้นทำให้ทุกคนไม่สบายใจเธอไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นอย่างนั้นเธอแค่หวังให้คนไทยเนี่ยได้กลับมามีชีวิตเหมือนเดิมต่อไปจะระมัดระวังการโพสต์บนโซเชียลมีเดียให้มากขึ้นแต่มันยังไม่จบนะครับหลังจากที่ต้าเหนิงออกมาขอโทษนะครับก็มีชาวเน็ตชาวไทยเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนักแสดงสาวจำนวนมากพร้อมกับบอกว่าให้ตั้งคำถามว่าทำไมเนี่ยต้องขอโทษในเมื่อไม่ได้ทำอะไรผิดและข้อความที่รีมาก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นโดยมีชาวเน็ตนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะเขาบอกว่าเนี่ยขอโทษเพื่อความสบายใจของคนกลุ่มหนึ่งแต่ความจริงมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ว่าคุณภาพวัคซีนมันด้อยกว่าชาวบ้านเขาซีโนแวคเนี่ยยังไม่ได้รับการรับรองโดย WHO คนไทยเนี่ยไม่ได้อยากฉีดวัคซีนคุณภาพต่ำที่พวกรัฐบาลรับมาอย่ามาบอกเรื่องบริจาคเราไม่ได้อยากได้สักโดสเราต้องการวัคซีนที่ดีอย่ามั่นหน้านักนะคะอีกอย่างถ้าไม่ได้ทำผิดอะไรทำไมต้องขอโทษ และนี่คือเหล่าความคิดเห็นบางส่วนนะยังไงก็ไปติดตามดูกันได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วทำไมต้องออกมาขอโทษแบบนี้ด้วยนะทั้งที่มันก็มีเอกสารยืนยันมาแล้วนะครับเอาเป็นว่ามีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง